สำหรับวันนี้ครับเราก็ไลฟ์สดกันเหมือนเดิม
อืม
stream และเล่นภายในเครื่องเดียวเหมือนเดิมผมย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือการ stream และเล่นภายในเครื่องเดียว
ครับ
ในงบเท่าเดิม 26290 CPU ตัวเดิมทุกอย่างแม่งเหมือนเดิมหมดเลย
ครับ
ใช่ทุกอย่างเหมือนเดิมกับเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราไลฟ์ไปแล้วในส่วนของ i5 3500 บน Method ที่เป็นX264 หรือว่าซอฟต์แวร์นั่นแหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไลฟ์ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยเราใช้ Quick Sync ในการไลฟ์ดังนั้นเนี่ยนี่คือ stream อยู่จริงๆดังนั้นเนี่ย setting วันนี้เนี่ย
อ่า
output เมื่อวานเป็น X264
ใช่ครับ
คือใช้ e-core หรือว่า Core และ Thread ในการ stream
ครับผม
วันนี้เปลี่ยนไปเป็นตัว Quick Sync H.264 ก็คือใช้ Quick Sync หรือว่าใช้การ์ดจอ on board ในการ stream ดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Core และ Thread วันนี้เหลือครบ Bitrate 8,000 CPU Fast ปกตินะครับ Full HD Frame Gen DLSS Balance Frame Gen Medium ทุกอย่าง
อ่า
Very High
ครับผม
Frame Rate เนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงด้วยซ้ำไปนะเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าเมื่อเรามี Quick Sync วันนี้รู้สึกว่าภาพ Quick Sync ก็ไม่ได้ต่างจาก X264 เลยนะ frame rate ที่ออกมาเนี่ยถือว่าไม่ได้ต่างจากเดิมแต่สิ่งที่เราเห็นคือรู้ป่ะ 22% ต่อไปเกมอะไร
วาโล
Valorant เห็นไหม คราวนี้ มีหลายคนกังวลว่าพี่เปาครับ CPU ผมวิ่งไม่เต็มการ์ดจอวิ่งไม่เต็มอันนี้ก็วิ่งไม่เต็มครับ
อืม
แต่300กว่าเฟรม350เฟรมเนี่ยคำถามคือจอคุณก็วิ่งไม่เต็มเหมือนกันครับถ้าอย่างนั้น คุณหาจอจากไหนมาใช้ครับ Full HD ก็ปะ
อืม
310 เฮิร์ตซ์เหรอใช่เหรอ
เกินนะฮะ
นี่ CPU วิ่งไม่เต็มนะการ์ดจอวิ่งไม่เต็มนะเห็นปะ ต่อไปเกมอะไร
ต่อไปครับพี่ครับ
PUBG เรื่องเฟรมผมก็ต้องให้ i5 420F 420 Ti อยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าเรื่องความแรงของ CPU ผมก็ต้องให้ i5 3500 กับ 420 อยู่แล้วอันนี้แล้วแต่เว้ยแล้วแต่เว้ยผมว่ามันแล้วแต่คนจริงๆอะ
โอ้โห
เฮ้ยคิว work พี่รู้สึกว่า Quick Sync เป็นอะไรที่พูดกันตามตรงแบบแม่งดีมากนะต่อไปเลย
วันนี้ไม่เลยครับ
One Human Graphic Full HD FSR Balance นะ
ครับ
Very High นะโอ้โห
ไม่ได้หายอยู่แล้ว
รู้สึกว่าวันนี้ <laughs> CPU กินน้อยจังเลยว่ะไอคิว CPU run 50 กว่าเปอร์เซ็นต์52องศา 75% 52องศาก็ยังกินเยอะอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันนิ่งกว่าเดิมนะ ต่อไปอะไร
ฟอร์ซ่าครับ
Forza มันมีฉีก Full HD Extreme ก่อนนะครับ
ครับ
CPU วิ่งทำงานน้อยจัดเลยอะ
พูดแต่น้อยจริงฮะไม่ถึง 20เลย
ใช่ ถ้ามีงบ120,000อยากได้มาปรับเล่นเกมสุดทุกเกมไปสัก 7-8 ปีโอ้โห 7-8 ปีนี่ไม่ไหวนะครับอันนี้ นะครับอันนี้คือ Forza ก็คือจบ
ครับ
Red Dead ครับ
ครับ
นะครับ Full HD ครับ Texture Ultra DL Balance ครับโอ้ Red Dead เหมือนสวรรค์เลยวันนี้
โอ้
แต่ว่าสุดท้ายไปที่เกมแต่ว่าสุดท้ายเป็นที่เกมที่ทำให้การ์ดจอวิ่งไม่เต็มนะ
ครับ
แต่ว่า frame rate ดู CPU ดูวิ่งน้อยแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมีสรุปครับ ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นที่ตัวเกมแล้วที่ทำให้ตัว CPU วิ่งไม่เต็มตรงนี้นะครับ ต่อไปเกมอะไร Ghost of Tsushima นะครับ ใช่ถ้าหาแอดมินเถอะเชื่อผมนะครับ โอ้โห แม่ง วันนี้คือ god เลยว่ะไอคิว เรารู้สึกว่าเวลาเรา ผมรู้สึกว่าวันนี้เรา <laughs> ไอ้เหี้ยผมฟันธงได้เลยนะครับ ถ้ามี i5 3500 อยู่ แล้วคุณอยาก stream ผมพูดเลยนะ Full HD ให้คุณใช้ Quick Sync ซะ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะ ไม่แบบรู้สึกได้ว่ามันดีกว่าเดิมนะมึงดูดิ ต่อไปเกมอะไร
เดี๋ยวได้ว่าครับ
Helldivers 2 นะครับFull HD ครับ balance ครับ กราฟิก ultra ครับ จะมีช่องไหนทำให้ขนาดนี้ทดสอบให้ทั้ง X264 ทั้ง Quick Sync โอ้ช่อง iHAVECPU ไงครับ ได้ครับ รู้มือนะ
มีช่องไหน
จะมีช่องไหนครับ
ไม่มีแล้วครับผม
ไม่มีแล้วครับ แม่น้องก็จะมีช่องไหนทำให้ขนาดนี้นะ นั่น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 กลับไปเกมอะไร
เดี๋ยวรับครับ
เรารับ Full HD ครับ AR 3 Frame Gen ครับ
ปรับให้
ปรับ High ปรับ High ครับจำได้ไหมในวันที่รักของเราช่างหอมหวานโอ้โหคิวเฟรมสูงจริงว่ะแล้วระบาด
ครับ
part one นี่นะ ดูเหมือนมันแบบไม่ค่อย lag ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยเราผมขอ test ประมาณนี้แล้วกันนะต่อไปเกมอะไร
คอมพิวเตอร์
Call of Duty Warzone นะครับ Full HD
ครับผม
Extreme DLSS Balance Frame Gen ครับ เหมือนเดิมครับโอ้เหลือจัดเลยว่ะ Full HD โอ้โหวันนี้ ผมมองว่าสาย3500แม่งแบกได้ยัน4090นะเอาจริง ๆ นะ
อืม
แม่งแรงมากนะครับ เพจตอบอยู่ครับ แต่อาจจะแชทเยอะครับ ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วย ถามว่าตอบไหมตอบครับตอบ แต่ว่าข้อความช่วงนี้น่าจะเยอะมาก เยอะแบบเยอะแบบเยอะแบบเยอะเยอะชิบหายอ่ะ
ไปเอ็มครับมา
โอ้สบายว่ะ Full HD on X2 ครับ very โอ้โห
นะ
ทุกอย่าง very high ครับคิวครับครับผม
ยังไงเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผม
สบายครับ ดูดิ นี่อยู่เลเบลนะ
ครับ
อู้เหลือจัดเลยคิว
แน่นอนอยู่แล้ว
100กว่าเฟรมเหลือจัดเลย อุ้ย
โอ้ CPU ดีขึ้นเยอะ
หวานเจี๊ยบ อุ้ยเหลือจัดเลยอย่างนี้ ทุกอย่าง very high Full HD ครับ
เล็กแค่นี้
โอ้แต่FiveM นี่ก็แบบไม่ต้อง test อะไรเยอะนะ
ครับ
เหลือจัดเลยนะ
CPU สบายขึ้นเยอะตอนนี้
เกมต่อไปเกมอะไรวะ
เดิมพังครับ
Cyberpunk เหรอ
ครับผม
Full HD ครับ DLSS Balance Frame Gen เปิด Path Tracing ปรับสุดทุกอย่างเลยคิว
นะครับเหมือนเดิม
CPU กินน้อยกว่า i5 20F มาก
มากมาก
น่
มากเลยครับ
เอาจริงถ้าขาย Wooting กับพวกแบบ Mechanical ง่ายๆอ่ะ ผมขาย Mechanical ง่ายๆดีกว่าเว้ยทุกคนเข้าใจป่ะเออ
มา
ทำไมเกมอะไร
ตัวน้ำมันครับ
Spider-Man DLSS Balance Frame Gen Full HD ทุกอย่าง Very High Ray Very High ครับโอ้
นะ
เหมือนเดิมเลยคิว
ครับ
นะครับ อันนี้ CPU วิ่งน้อยมากนะ อุ้ยน้อยชัดเจนเลย น้อยกว่า 13 F อีก แต่ว่าเสียดายวันนั้นเราไม่ได้ test
เมื่อวาน
เมื่อวานเราไม่ได้ test เครื่องดับก่อนนะครับ
เราพลาดไป แต่13นี่
อยากเล่น FiveM 4K ปรับสุดเท่าไหร่ครับ โอ้ เอาสัก 4070 Ti ก็ 5-6 หมื่นก็ได้ ไหวแล้วนะครับ
ใช้ M4K
ถือว่าวันนี้ถือว่าเคลียร์ในมุมนี้นะ เดี๋ยวเราจะไล่เกมไป Valo frame rate พอๆกันอาจจะอันนี้สูงกว่านิดนึงนะ
ครับ
นิดนึง แต่ CPU น้อยลงชัดเจนอันนี้หนักสุด
น้อยลง
PUBG ก็ frame rate ก็อันนี้พอๆกันแต่ usage ต่ำลง
ครับ
ตลอด One Human ใช่ไหม
ครับผม
One Human เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเป็น 30F ก็ frame rate ก็พอๆกันแต่ว่า percentage 30F แม่งมี100นะ
ไปร้อยเลย
อันนี้ก็เฉียดๆเหมือนกันนะ
ครับ
ใกล้ๆเกมแต่ว่าจะไม่เป็นที่เกมด้วย frame rate แม่งเท่ากันหมดคือ 70ถึง100 อะไรเหมือนกันหมดนะแต่ที่แตกต่างคือ
ครับ
CPU usage เห็นปะ 420F เนี่ยอันนี้หนักสุด 80 95 400 400 อันเนี้ย on CPU ยิง stream ก็เหลือ 6585 พอเป็น 300F แม่งมี e core เข้ามา 55 70 เห็นปะ
อ่า ครับผม
อ่ะแต่พอมาเป็น 3500ปุ๊บแม่งคือ god เลย
อ่า
30 40 ยิง Quick Sync คือ god สุดเลย เห็นปะ frame rate เท่ากันจริงครับ แต่ CPU usage คนละเรื่องนะครับ
นั่น
นั่นแหละประมาณนี้เป็นสเปคที่เหมือนเดิมแล้วกันนะ ไวๆนะ CPU เป็น Intel Core i5 3500 ตรงนี้ 14 Core 20 Thread เหมือนเดิม Turbo 4.8 GHz เหมือนเดิม การ์ดจอจะเป็นตัว 4060 วันนี้นะครับ
ครับ
4060 เหมือนเดิมนะครับ sink ลมเหมือนเดิมนะ
อืม
212 XT Plus เหมือนเดิม Power Supply 600 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม Mainboard H610M S DDR4 เหมือนเดิมปกติ
ครับ
RAM ก็เหมือนเดิม T-Force Vulcan Z Storage เหมือนเดิมคือ 256 คืออัปเกรดได้แหละ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือบทสรุปของวันนี้ วันนี้ผมถือว่าเราเดินทางกันมา system นี้เครื่องนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์ ก็ตามนั้นแหละ ก็ผมเองก็มองว่าผมทำเต็มที่แล้วล่ะ สุดท้ายก็อยู่ที่ทุกคนแล้วล่ะ ว่าถ้ามีโอกาสจะเลือก iHAVECPU หรือเปล่า เพราะว่าในประเทศไทยไม่มีใครทำอะไรให้คุณเท่านี้มาก่อน และนี่คือ iHAVECPU ครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ